อ่ะ ไปหาน้อยสาวไปหาเฒ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ ไม่เอา สวัสดีจ้า มื้อนี้ทับทิมอี หาจุกน พี่น้องพี่เมือง จุกนจุกูจุกนพี่น้องพี่เมือง มาเบิงเอ็มเทาเอ็ดสวน หรือว่าแม่มุกเอ็ดสวน เอ็มเทาเอ็ดสวน เอ็ดสวน สวยเลย
สวยงาม ทับทิมเลยเบิงสองเบิงสวยงามเนาะเบิงหน้าทับทิม
ถ้าใครที่ชอบใจ ก็แวะมาซื้อได้เลย
เออ อ่ะ อันนี้เบิง
อีบอกหาเบิงเลย แม่มุกเอ็ดดู เบิง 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 แม่มุก
ช่วงโควิด ไปตั้งเราบ่ได้ ก็จอยกันเอ็ดขยายเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ใหม่เล็กๆน้อยๆ
อ่ะ ไป ทับทิมก็เบาะไป
อ่ะ เดี๋ยวทับทิมอีเบาะ กดยังไงนะ กด ทับทิมอีเบาะให้เลย ตลาดทับทิมน่ะ เป็นคนหาทับทิมเอ็ดกล่องเอ็ดคลิป คลิปลาว แล้วจุกูจุกนเห็น กลับกล้องตรงไหน
กลับกล้องตรงนี้
จุกูจุกนเห็นเนี่ย ดอกเบาะไม้
สวนน้อยทับทิม
สวนน้อยทับ
ทิม
สวนน้อยทับทิม ก็ทับทิม
อันเนี้ยสวนน้อยทับทิม
อันเนี้ยสวนน้อยทับทิม
เอ็มเฒ่าเอ็ดเฒ่า
เอ็มเฒ่าเอ็ดเฒ่า แล้วมือเนี่ย ทับทิม เห็นดอกเบาะไหมอ่ะ เห็นเนี่ย เห็นอีพาบนไปเบิ่ง เห็นเนี่ย สวยงามหมดยอ
แล้วก็จะลม อ้าว สองเบิ่งเหิงๆ เก้อ อันเนี้ยกอยๆไป เออ ทับทิมก็อธิบายให้เซาฟังไป
หอย ตาหอยทาก หาตัวนี้บ่หาเลย เป็นของทับทิม
อันเนี้ย
เออ
อันนี้บ่หาอะไรนะ
อันเนี้ยเหรอ บ่หา อันนี้ก็บ่หา
เป็นของทับทิมมา
เออ
เออ อ่ะ อันนี้นายสาว
นี่มาซื้อบอนน่ะ ซื้อบอนสีน่ะ
ถ้าจุกูจุกนที่มามือบะเฮือนทับทิม ก็มาแวะซื้อกันหลายเลย แต่ดอกเบาะกุหลาบ แล้วก็ตาหอยทาก ตางัว ตาควาย ตาหัง ตากวาบู ห้ามเอาเลย เอาแค่บอนสีนี่เลย ห้ามเอากระถางไปเลย
อ จบหรือยัง จบหรือยัง
ยังบ่เฮ็ดจบ
ว่าก่อยๆ ว่าดีๆ ขอโทษค่ะก่อน ขอโทษคนเบิ่งก่อน ขอโทษค่ะ อ่ะ ไปมา อ่ะ เอาอะ เห็นตะหังเล่ ทับทิมจะอธิบายหังเล่
โอ้ย ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง บ่าวหรั่งจะย่างตะป๋ามาบอกกันมาเนี่ย
เออฮะ ถูกแล้ว เพราะว่า
อันนั้นก่อหังเล่นะ
บ่ามะกรูด
บ่ามะกรูด เอาไว้หาบ่าวหรั่งเอ็ดขนม เอ็ดตะป๋ากิน หอม
หอมเนี่ย
ไปถามบ่าวหรั่งนี่ไป
บ่าวหรั่ง บ่าวหรั่ง นี่เอ็ดแกงตะหังเล่ แล้วนี่บอตะหังเล่ นี่ตะหังเล่
บอกมาลุม บ่าวหรั่งนี่เอาไปแกงกินแลง
แล้วก็บะลุม
ไม่เอา
บ่เอาสูงไปเลยหนู
ทับทิม ภารกิจทับทิมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวบ่าวหรั่งเปิดให้เบิ่งมา มา อธิบายก่อน
ไหนก่อนนะพี่มา
ตะงูปอม มันมืดแล้วเหรอ ทับทิมก่อนขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
ยังก่อน ยังก่อน ถ้าทับทิมเอ็ดทางบ่หนามาก บ่หนาแองก็ขอโทษแอเนอร์ว่าเส้น ขอโทษคุณผู้ชม ถ้าทับทิมเอ็ดทางบ่ดี ก็ทับทิมก็ขอโทษแอเด้ ว่าไป เร็วๆ อย่ามาฟ้อน ซะขอโทษบ่ได้ฟ้อน
ขอโทษจ้า
ขอโทษทั้ง ต้องอธิบายหาซะเข้าใจแอ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ ตะหล่าเว้าเอง
ขอโทษอีกทีหนึ่ง
ขอโทษจ้า
<laughs>